รอบรู้ศาลยุติธรรมตอนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
อ้าวนิติมาพอดีเลยน้ามีเรื่องจะปรึกษาน่ะคือที่ดินที่ต่างจังหวัดของน้าถูกเจ้าของที่ที่อยู่ติดกันสร้างอาคารรุกล้ำเข้ามานะสิ
ก็ไล่เขาออกไปสิครับนะจิต ถ้าไม่ยอมรื้อถอน พาหวินไปลุยเลย
ก็เขาไม่ยอมนะสิแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีพวกพ้องมีอิทธิพลด้วยหรือเปล่า
เย้ยเอองั้นหวินขอถอนคำพูดเองละกัน
เขาจะขอซื้อแต่น้าก็ไม่อยากขายคงต้องฟ้องร้องกันยืดเยื้ออีก
เอาอย่างนี้สิครับ ลองใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดู
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเหรอ
ครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นวิธีระงับข้อพิพาทโดยบุคคลที่สามซึ่งเป็นกลางในการทำหน้าที่ช่วยเหลือ เสนอแนวทาง และหาทางออกที่คู่พิพาทน่าจะยอมรับและพึงพอใจ หากตกลงเห็นชอบด้วยกับข้อเสนอ ก็จะนำไปสู่การประนีประนอมยอมความกัน โดยการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ซึ่งจะมีผลผูกพันให้คู่พิพาทต้องปฏิบัติตาม เราใช้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ เมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้น มีคู่พิพาทตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป มีคนกลางคอยช่วยเหลือในการเจรจา โดยไม่ได้ตัดสินชี้ขาด และคู่พิพาทสมัครใจให้มีคนกลางช่วยเหลือ ซึ่งผลการไกล่เกลี่ยเกิดจากการตัดสินใจของคู่พิพาทเอง วิธีนี้ช่วยยุติข้อพิพาทได้รวดเร็วด้วยนะครับ ยุติข้อพิพาทนะรวดเร็ว แต่พี่นิติคงได้กินข้าวช้าแน่ละ
ตายขอโทษนะนิติจะสั่งอะไรจ๊ะ
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมีคนกลางทำหน้าที่อย่างไร สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติศาลยุติธรรมโทรหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง